สวัสดีครับ ช่อง Enjoy ห้าสิบสอง นะครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเหรียญสตางค์รูนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งสตางค์นะครับ อ่าเป็นเหรียญหนึ่งสตางค์พระแสงจักรนะครับ หนึ่งสตางค์รูทองแดงนะครับ เป็นเป็นเนื้อทองแดงนะครับ อ่าหนึ่งสตางค์รูทองแดงเนี่ยมีมาสมัย รัชกาลที่ห้าเลยนะครับ จนกระทั่งถึงรัชกาลที่แปด เรียกได้ว่าเป็นเหรียญสี่แผ่นดินนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ห้าก็เริ่มตั้งแต่รศหนึ่งสองเจ็ดนะครับ หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามสอง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพศนะครับ สองสี่ห้าหก สองสี่ห้าเจ็ด สองสี่ห้าแปด สองสี่หกหนึ่ง สองสี่หกสอง สองสี่หกสาม สองสี่หกสี่ สองสี่หกหก สองสี่หกเจ็ด สองสี่ หกเก้านะครับ สองสี่เจ็ดศูนย์ สองสี่เจ็ดแปด สองสี่แปดศูนย์ สองสี่แปดสอง นะครับ ก่อนมาเป็นลายกระหนกแท่งสิงห์นะครับ ในสองสี่แปดสี่นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญ ร่วมร้อยปีนะครับ สี่แผ่นดินนะครับ สมัยรห้าถึงรแปดนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาให้ชมนะครับว่าอันนี้ที่ผม สะสมไว้นะครับ ก็เอาเป็นบางส่วนนะครับ ปีละเหรียญนะครับ อย่างเหรียญแรกอันนี้นะครับ ก็ นี่นะครับรศหนึ่งสองเจ็ดนะครับ อ่า ด้านด้านนี้ก็จะเขียนคำว่าสยามรัฐนะครับ แล้วก็หนึ่งสตางค์นะครับ ก็สภาพค่อนข้าง โอเคอยู่ครับ อ่านี้หนึ่งสองแปดนะครับ รศนะครับหนึ่งสองแปด จะไม่มีคำว่ารศข้างหน้านะครับ แต่หนึ่งสองเจ็ดจะมีนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนหนึ่งสองเก้าเนี่ยผมยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสามศูนย์นะครับ สภาพก็จะ เก่าๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมาเป็น สองสี่หกหนึ่งนะครับพศแล้วนะครับสองสี่หกหนึ่ง สองสี่หกสองนะครับ อันนี้สองสี่หกสามนะครับ สองสี่หกสี่นะครับ อันนี้ก็สมัยรัชกาลที่หกนะครับ สองสี่หกหกนะครับ สองสี่หกห้าเนี่ยจะไม่มีนะครับ จะไม่มีการผลิตนะครับ แล้วก็สองสี่หกเก้านะครับ สองสี่หกแปดก็จะไม่มีการผลิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ สองสี่เจ็ดสองนะครับ สองสี่เจ็ดแปดนะครับ อันนี้ก็สองสี่แปดศูนย์นะครับ อันนี้สองสี่แปดสองนะครับ ส่วนสองสี่แปดสี่เนี่ยก็จะเป็น เป็นแข้งสิงแล้วนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับผลิต จะเป็น ออกแบบอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สองสี่แปดสี่นะครับแข้ง ลายกระหนกแข้งสิงนะครับก็ออกแบบสวยครับ ทีนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับว่าในเหรียญหนึ่งสตางค์รูทองแดงเนี่ยปีไหนที่ เป็นปีที่นิยมแล้วก็ มีราคาแพงนะครับ ก็จะเป็นปี ปีนี้นะครับสองสี่หกสี่นะครับ อ่านี่ครับปีนี้ก็คือแพงสุดนะครับ หลักร้อยถึงหลักพันนะครับสวยๆก็หลักพันนะครับหนึ่ง ต่อหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับสองสี่หกสี่นะครับ เป็นบล็อกที่ ปั๊มที่ปั๊มปั๊มตาเนี่ย ในประเทศไทยนะครับโดยสั่งแม่พิมพ์มาจาก สหรัฐอเมริกานะครับ ก็จะส, สภาพ จะแบบว่า ไม่ค่อยเรียบนะครับ แต่ถ้าสวยๆนี่ก็มีราคานะครับหลักพันนะครับ สองสี่หกสี่นะครับ ตัวติดหายากนะครับ ก็คือของหนึ่งสตางค์ทองแดงนะครับ ใครมีสตางค์ ทองแดงเก็บไว้เยอะๆก็ลองมาส่องดูนะครับปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่นะครับมีราคาแพงนะครับหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ อ่า แนะนำ แนะนำนะครับว่า ปีไหนที่มีราคานะครับอันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับผมก็จะให้ดู คร่าวๆนะครับ ปีสองสี่หกสี่นะครับจะเป็นปีหายากนะครับที่นิยมเล่นกันนะครับ สวยๆก็หลักพันนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้เหรียญหนึ่งสตางค์หนึ่งสตางค์รูทองแดงนะครับหวังว่าหลายๆท่านจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไว้พบกัน อี พี ถัดไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม